โอ้ลื่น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  หมูไปพุ่นแล้วหมูไปพุ่นแล้ว มาแม่ ไฟดับ ใส่มา มีโส ใครหิวนมมีโส เอาบ่
ออกไปข้างนอกนี่เขาอยู่ไสล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เมียสูมักเด้อไปแล้วไปแล้ว พัน นั่งรอกินข้าวครับ หิวข้าว กินยังไงไม่ยังให้กินหรอก เอาเขาไปใส่อ๋อ มันจะเขาไปหนังมานี่มา นี่ เขาไม่ยัง
เอาออกมา
เขาไม่ยังอ่ะมาหมักดัง หางดังเอ้ย อ้าวพูดมาเฮ้ย
เอามันเอาเกลือมาจากไหน มันขาดเกลือมาจากไหน
เจ้าเหรอเอาใส่มาห่วย
บ่แม่น
บ่แม่นมัน
ขางเดียวขางนึง ไปใส่เกลือขางเดียวเขามา
ใจเลย เอาพา เจ็บเออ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  เออ มากัดเจ็บดิ กัดขาเอออ้วบันไลเฮ้ย เออเออเออหาใหม่ปลาห้ามเพลง หยอกกันได้ค่อยแม่แม่แม่พี่ดาแม่แม่ แกล้ข้างนอก เฮ้ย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  เฮ้ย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 กินใจขาข่อยนี้ ตัดกันก็ได้
เสียงของเต้ยเลยตามกัน
เห็นว่ามันจะออกข้างนอก แต่กันอีกกันอีกเฮ้ยแม่เขาจะของน้ำเว้ย ครับ แม่เปียกอาบน้ำหูนี่หูยังวะ เอ้า มาตักกันแล้วท่านผู้ชม มาตักกันแล้ว ฉีดหิวเขา หิวเขาแล้ว อืมบุผัน ผันบุผัน กำลังเข้าบ้านครับ กำลัง ติดเจ้าของตอนนี้ ตะกี้ติดติดบ้านครับสมมติติดบ้านนี้แล้ว มาดมแล้ว เหนียวแดงนิดนะ เฮ้ย เดี๋ยวไปอีก มาเนี่ยพันไปเอ้ยอี อ๋อ ใช่ไหม เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย หิวเขาหิวเขา นั่นไงอืม ตรงอืม หิวเขาหิวเขา เฮ้ยโอ้โหเจ็บเลยหางเลย ไปใส่ไปใส่ไปใส่ พี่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  เอาพี่เอาพี่ หมูอยู่พี่เออ เลยเลยปุ่นอยู่ปุ่นอยู่ปุ่นอยู่ปุ่นมันอยู่ปุ่นไหมไหมมาไล่ปุ่นไหมโอ้ยหันในตอนนานนะปุ่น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  มันมาไล่ปุ่นเฮ็ดยังไง สร้างแม่มันอืมไปก่อน นี่มัน เฮ้ยกินยังวะ อ๋อขอพี่หอโอ้ของนี้มีไฟเออขี่เขาไปในตึกโอ้มันดีไปเยอะ เห็นแต่ดาบ ชอบคุณเรียนเด้นี่เบื้องต้น เยอะ ยังอีกของกู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นอนแอร์แล้วครับตอนนี้ ไม่ค่อยมีเสียงครับเออ มีเสียงบอกว่าได้มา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  มาได้ผันได้ผัน ผันเอ้ย ผัน มันเป็นอย่างอ๋อนี่ของพิษเลยนี่ มานี่อันนี้เขาของมือตีอู้ มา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  มาเด้อมาเด้อ เอ้า ปิดประตูอีกว่าที่นี่ มานี่มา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  ไป ไปเลยไปเลย มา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  อันนี้ก็สิมุดเขาย่างเดียวเลย เขาไปยังเอาวันนี้ อันนี้อ่ะโอ้เห็นแต่ตูด กัดอย่างเดียวครับโอ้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  กัดอย่างเดียวเลยเอ้า เอ้ายังผ่านหน้ากล่องอ๋อ เอาใส่ครับใส่กันแล้วใส่กันแล้วอื้อใส่กันแล้วอื้อ อื้อ อื้ออื้อสะบัดสะบัดอื้อสะบัดอื้อ เอาอย่างนี้เราไปเอา ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ลื่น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  หมูไปพุ่นแล้วหมูไปพุ่นแล้ว มาไหม ไฟดับ ทำฟอร์มเจ็บเจ็บทำฟอร์มอยู่ เจ็บไปทำฟอร์มอ่ะโอ้โหเขาเลยวะ ไปหนังซีเอื้อ นี่กินไปสินี่สิ หิวข้าว ไป ไปเลยวัยรุ่น เฮ้ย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 ลงเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยทำอะไรกันน่ะ อย่ากัดกูอย่ากัดกู เมียจ๋าเห็ดแห้งไรเมียจ๋า เดี๋ยว ผู้บ่าวสาวอยู่ด้วยกัน ชาจังเลยอื้อหยอกกัน จุบปงจุบแก้มไหม มันเหม็นเนี่ยเวลา จุบมันแห้งเนี่ยโอ้ย วาเล่แค่วาเล่อะไรก็แห้งหลายเจ็บเลย นาน นี่กันยังแห้งเลย ยังอีกยังอีก ยังมาทอดลิงกันอีก กัดไหม โอ้กี่คืนเล่นบิดมอนทักเช้าถึง อ๋อกัดดังกันเนาะ พี่น้องฝากกดติดตามกดไลค์ กด subscribe ช่อง SOMCHAI ELE ด้วยนะครับ ให้ดูเขาหยอกกันไหมครับ นั่นนั่นนั่นแล้วก็หยอกกันวนที่กันที่กัดที่ขาอายนะปลาอึอึอึ โอ้ยเนาะเอ๊ะแต่กันผ่านไป ไปหลังพุ่นเออโอ้ยอยู่พุ่น โอ้ย มันสิเล่นอ้อมเพื่อนนี่เอ้าอยู่ใช่ล่ะไปพุ่นแล้ว สวัสดีครับ